ทาดา นี่ออฟซื้อดอกไม้ที่วิวอยากได้มาฝากแล้วนะ สวยไหม
กระจอก ถ้ามึงหามาได้แค่นี้ ไม่ต้องเอามาให้กูหรอก
วิว ทำไมวิวทำแบบนี้ ก็วิวอยากได้ดอกไม้ออฟก็ซื้อมาให้ แค่นี้มันยังไม่พออีกเหรอ
ไม่พอเว้ยถ้าหามาได้แค่นี้ก็อย่ามาเป็นเลยแฟนกูอะ
นี่ วิว วิวจะทำอะไรอ่ะ
ก็จะถ่ายโพสต์ประจานไงให้คนทั้งโลกแม่งรู้ไปเลยว่ามีผู้ชายโง่ๆแบบมึงอยู่บนโลกอีหน้าโง่ จะไปไหนก็ไปเลยนะกูไม่อยากมีแฟนโง่ๆแบบมึงอีหน้าโง่อีหน้าโง่ไป